ผมต้องไปเทรดยาก่อนนะเนี่ย เอายาเข้ารถเตรียมตัวขายยาละ ได้เวลาหาเงิน
พี่ยา
เกมา
อืม
ไอ้หลุยมีอะไรจะถาม
ว่า
พี่เด้อพี่ทำ
หลุยเอาดิ
ดีพี่เด้อพี่ทำดีอย่าโยนให้ผมอย่างนี้ดี
เอ้ยหลุย
ไม่พี่เด้อเขาบอกว่าเขาฝึกเชื่อมจิตกับไม้อยู่พี่
เชื่อมจิตเลย
เชื่อมจิตแบบ เนี่ย
สวัสดีนะ
ว่าไง
พี่บัง
กูโดนด่าอีกแล้ว
สวัสดีครับ
พี่บังจริงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไหนลองแตะ
พี่บังจริงหรือเปล่า
อะไรนะ
พี่บังจริงหรือเปล่า
พี่บังจริงหรือเปล่า
ใช่
คืออะไร
เสียงใช่ไหม
ไม่มีอะไรแล้วนะ
กูซ่อมเพื่อ
จิตครับเชื่อมจิต
คอ
เชื่อมจิตใช่ไหม
สวัสดีพี่ก๊อตเร็ว
มาวินแหละครับงงกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูยังถามเลยว่าเชื่อมจิตคืออะไร
ครับ
ไม่แล้วจะไปร้านไหนต่อไหน
ทำน้องแข่งเรียนนั่งดูกลางวัน
ไปร้านไหนต่อ
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยร้านกิจกดปะ
ร้านกิจกดอยู่เราไปอู่เก่าปะร้านเนี้ย
พี่บอกมันเงียบๆหน่อยได้ไหมนะ
พี่บัง
พี่บังยัง
ไอเสื้อ
พี่บังอู่เก่าครับพี่
แสนนะ
พี่เจ๊งมีรถป่ะ
ไปเล่นเกียร์ตัวนี้ก่อน
รถไม่มีรถว่ะเราไม่มีรถว่ะเออ
ใครอันนี้ใครเนี่ยไอเดอร์เหรอไอเดอร์ใคร
พี่บัง
ไอ้200,000ก็เก็บ
ไอเดอร์ใครไอเดอร์ใครไอรูเบนเปล่า
ไปรูเบนเลย
ไปกดตังมาไอเดอร์
200,000ก็
ลง
เก็บด้วยเก็บ
จะให้ไปเก็บจะให้เก็บจะจ่ายเองหรือจะให้ไปเก็บที่ไอเจม
หนูมีธุระ
200,000
คืออะไรมัน
ไม่เป็นไรไม่จ่ายไม่เป็นไรไม่จ่ายไม่เป็นไร
พี่บังไปไหนแล้ว
พี่เอาเสาเข้าบ้านหนูยังไม่เก็บพี่100,000เลยนะเรื่องนี้
เข้าหรือยัง เข้าหรือยัง
เข้า
หรือยังเข้าเขตขึ้นไปนี่ยังขึ้นบ้านยัง ไม่ตรงนั้นมันเข้าได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนซื้อของมันก็ต้องไปเทรดที่โรงรถอยู่ดีจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเข้าได้หมด
ไม่รู้กดกี่โมงนะ
สาวกับหนุ่มเข้าบ้านเลย แต่หนูมีรูปหลักฐานนะพี่ก็จะเอาไหมล่ะ
200,000จะจ่ายหรือไม่จ่าย
หายกันเรื่องเงียบอะ
หายกันเรื่องอะไร
เรื่องพี่เอาสาวเข้าบ้าน
ก็แล้วแต่ จะเอาหลักฐานไปส่งใครจ๊ะ
น้องมันไม่ได้แล้วไง
หนูเหรอ
เอาหลักฐานไปส่งใครจ๊ะ
หนูเอาประกาศทุกคนอะ
เอ้าเชิญเลย
ว่าพี่อะเอาสาวเข้าบ้านได้แต่ว่าพวกน้องๆเอาหนูเข้าบ้านไม่ได้
แต่พี่ไม่ได้ห้ามนะที่เข้าไปเทรดของอ่ะ
เข้าได้ไหม
ก็หนูไม่มีเลยแม้แต่เทรดของอ่ะถูกไหมล่ะ
สุดท้ายแล้วคนที่จะซื้อของมันก็ต้องไปเทรดที่โรงรถอยู่ดีถูกไหมล่ะ
ไม่เคย กูไม่เคยครับมีรูปหลักฐานปะกูมีหลักฐานของพี่ก๊อต
ผมมีนะ
เอาดิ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 
เอาดิได้
เอาดิส่งมาเลย
ไม่มีครับย่าหน้าบ้านเขายังไม่ให้เหยียบเลยครับต้องจอดรอบนเขาครับ
เอาดิก็คิดเอาดิ
ไม่ลงรถมันเข้าได้นะรู้ปะเนี่ยแต่ห้ามเข้าเขตบ้าน เธอรู้หรือเปล่าดิ
ป๊าบอกว่าแค่สนามหน้าบ้านก็ห้ามเหยียบอ่ะ
อะไรนะ
ต้องจอดรอบนเขา
ป๊าบอกว่าแค่สนามหญ้าหน้าบ้านก็ห้ามเหยียบ
ก็สำหรับนี่ไง leader ถึงเข้าได้ไง
อ๋อโอ้ยดีนะหนูมียศนี้เอ้าเบนมาหลังก็เข้าลงรถก็ได้ดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปถอนให้
มนรักแพ็คไข่
พี่ก็จะขู่กันแบบนี้ได้หรอ
ไปกดมา200,000อย่าทำให้เป็นตัวอย่างคนอื่นไปใส่เสื้อคู่ได้ไงไปคนละแสนเนี่ยไงรูเบน
มันไม่มีกฎแบบนี้ แกรู้กฎนี้ไหมว่าใส่เสื้อคู่แล้ว200,000นะ
รู้ครับรู้
500,000ผมก็
ครับพี่บัง
ไอจู
ครับ
มันพาผู้หญิงมางัดร้านด้วยมันไม่ได้นะเวลาแก
อยู่ค่ะพี่ก็ได้ไง
มันอยู่ไหน
จะปิดให้หมด
ลุยอีกละ
ที่อยู่ร้านนี่ร้านอะไรวะ
คือไม่เคย
อูเก่าวะ
บ้านเลยชาว
โอเค
ไม่พี่โดนลุมเนี่ยเกตเป็นผู้หญิงเหมือนกันต้องช่วยกันนะพี่บอกไว้ก่อน
ได้
ไอเดอร์ลงตารางด้วยปรับ200,000เคลียร์จูก่อน
มีเมียไอสัตว์แล้วแม่งมีได้ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นนะ
ไปพาแฟนไปงานร้าน
ไอจูครับพี่
จัดการหน่อยก๊อต
พี่บอกว่าอะไรเวลาทำงานแก๊ง
อันนี้ของจริงด้วยประเด็น
มานี่มานี่นี่เข้ามามานี่ทำ
เข้าไป
เดี๋ยว
กดตังค์
โอ้พี่ก๊อตครับช่วงนี้เดี๋ยวต้องคืนหนี้อีก1.5 ล้านครับพี่ เอาเบาๆ
มีเท่าไหร่ในบัญชีมีเท่าไหร่
คือ มีอยู่ประมาณ ถ้าคืนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณล้านนึงครับ
เอามาจดมา100,000เร็ว1085เร็ว
แต่พี่บางก็ติดผมอีก200,000นะพี่ก๊อต
เอามา100,000เร็วๆ1085
แป๊บนึงครับเงินติดลบ
เฮียเคเลนบุกบ้านจรันว่ะ
นี่ครับพี่บังครับวันนี้ผมยังไม่ได้200,000เลยครับพี่
ไอโจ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 
ครับพี่
200,000ของบังหายกัน
ฮะเอ้า
มึงทำผิดกฎแก๊ง
เอ้า
มึงโดนเท่าไหร่อะจู
คือโดนไป100,000แต่วันนี้ ตอนที่
ฝากตังก่อน ฝากตังแป๊บ
CCTV เคลื่อนที่
ความชิวๆไอเดอร์ไปไหนไอเดอร์ออกมาไปไหนไอเดอร์งานร้านเหรอ ขอโทษครับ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  เหี้ยอะไรวะเนี่ย นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนิ่งไว้ก่อนไป เฮ้ยไม่เห็นเดอร์ปะ เห็นเดอร์ปะเดอร์ไปไหนหรอวะ
จะไปดำครับ
มันไปส่งดูเบนอ่ะ
ตามไปดูดิ ไอ้หลุยเอามาใส่ไปดิไอ้หลุยเอามาใส่ไปดิลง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 ดิ เอารถพี่ไปใช้ก่อน เงียบจัด เชี่ยเคอร์เลน แน่นอน ขอยตาตามมอเตอร์ไซค์ไม่ทัน <laughs> เฮ้ย เออว่ะมันเป็นแบบที่หลุยบอกจริงด้วยว่ะคันนี้ยกหน้าแล้วหงายท้องเลย มันหงายง่ายอย่างวะไอ้เหี้ย ไม่เกินวันที่25โอเค ไอ้หลุยเวลามันเลี้ยงความเร็วแล้วมันไอ้นี่ปะ ยกหน้าแล้วมันหงายหลังใช่ไหม แต่เวลาขับเร็วๆอ่ะ
จะเพิ่มเป็น50 โล
ครับพี่ต้องยกแล้วก็ก้มหน้าลง
น้ำหนักเป็น50 โล
เทอร์โบครับพี่
คนจ้างให้รับ
เอาเลย
อ๋อไม่คนจ้างให้รับ
มีขายไหม
ถ้าสมมติว่า
เอาเลยเอาเลย
ผม
65พี่65
ต้ามี2อัน
ถ้าสมมติว่าเรารับของ
70 อันนี่มันได้
เกินเรทสภาเงี้ยไม่ควรใช่ไหม
จาก40ไป50อ่ะ รับมาแล้ว200กว่าอัน
ไม่ควรให้สภารู้ใช่ไหมครับ
ถ้ามี2อันลิซ่าบอกขาย
มึงจะรับอะไร
ที่ไหน
เหลือ
รับแคปครับ
พี่ก๊อตกระเป๋าอะไรครับ
1085ครับ
คือผมกลัวโดนสภา
ให้ที่ไหน
กลัวโดนสภาล่อซื้อ
โดนอยู่แล้วเขามีสายมีอะไรเต็มเมืองไปหมด ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าทำ
ถ้าซื้อกับคนรู้จักอะงว่าได้แต่ถ้าอยาก
ให้ไปเอาไปให้ที่ไหนแล้วเดี๋ยวให้ลิซ่ามันไป
รอแลนด์ชมพูเลยบอกลิซ่าที่
มีคนมาคืนรถหรอ
โอเค
มีคนมาคืนรถหรอ
งงมานี่ดิกดมา50,000อันนี้
เปลี่ยนเสื้อเหรอ
ไอ้เงาะ ได้ยินเปล่า ได้แป๊บนึงนะ จอกแก๊งใช่ไหมเงาะ ไอ้หลุยไปตามมาบอกถ้าไม่กด50,000เดี๋ยวกูจะให้เอาชื่อออก แถวหรอมึง ไม่งั้นมึงซวยด้วย
ครับได้ครับหน่วยแก๊ปหน่วยงานไวมาแล้ว ลงรถ
มีตังค์เท่าไหร่เงาะ
มีตังค์ไม่เท่าไหร่พี่ก๊อต
มีเท่าไหร่เปิดโทรศัพท์ดูดิ
มีอยู่200,000เองเนี่ย
ไปกดมา20,000ไป ไอ้หลุยไอ้โง่มันชอบว่ามึงปะ มันชอบว่ามึงปะ
ว่าอะไรครับพี่
ไอ้หลุยลงมาบอกเลขกระเป๋าโง่ดิที่ให้ตังค์กินขนมเล่น
กระเป๋า1314ครับ ขอบคุณครับ ให้มา10,000อะครับพี่ก๊อต
เหลี่ยมหมอ
เอางดใส่เรียกผิดมั้ง
เหลี่ยมหมอ
เลยถ้าเหลี่ยมที่เหลือต้องให้พี่ก๊อตนะ
1314ไม่งดใส่เลขผิด
อ๋อ
ครบยัง
ครบแล้วครับพี่ครบแล้ว
เท่าไหร่
20,000ครับ20,000
ไปกินขนมเล่น
ขอบคุณครับ
นี่โง่มันใจดี
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครใจดีไม่มีอ่ะ พี่หลุยขอตังค์คืนได้ไหม
ยังไม่ขอโทษพี่สกอตอีก
ขอโทษครับ
เฮ้ยคนเราอ่ะขอโทษผู้ใหญ่ต้องทำยังไง R E Respect อะไรสักอย่างนี่แหละ
ขอโทษครับ
ขอโทษเรื่องอะไรขอโทษเรื่องอะไร
ไหว้ด้านข้างเขาไม่รู้ต้องไหว้ด้านหน้า
อุ้ยเชื่อพี่หลุย
อะไรไม่มันคือการเอาตัวรอด ไม่นะพี่สกอตบอกว่าผ่านเนี่ยโอเคถือว่าผ่าน
ก็คือนะเอาไปใช้
เออ
เงินฟรีอ่ะจะคืนก็แล้วแต่มึงอ่ะโง่ถ้าคืนก็โง่อ่ะ
จริงครับพี่
ด่าไว้ก่อนเลย ดักไว้ก่อนเลย
เคยได้ยินสโลแกนนี้ไหมอยากได้ก็มาล้วงใน ATM อ่ะเอาฝากแบบ
ว่าหลุยฝากทันวะ หรือว่าหลุยฝากทันวะ หรือว่าหลุยฝากทันวะ ใครเอารถกูไปเนี่ยไอ้เฮ้ย อยากได้ก็มาล้วงเอา กับพัง โทษครับขอโทษครับ
ครับขอโทษครับ